กลับมาแล้วเหรอจ๊ะเมย์มาไวดีจัง
ได้ยินด้วยเหรอ สอดรู้ดีจังนะ
อุ๊ย ไม่ต้องสอดก็ได้ยินอย่าเสียงดังๆซะขนาดนั้น inner นี่มาเต็ม
ตอนเนี้ยไตรเขาอยู่ข้างล่าง
แล้วไม่ลงไปหาเขาล่ะ
ไม่อะ ปล่อยอย่างนั้นแหละ
ใจร้าย งั้นเดี๋ยวฉันลงไปดูให้เอง ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยล่ะ ฉันก็แค่ล้อเล่น
เรื่องผู้ชายเนี่ยฉันไม่เล่นหรอกนะ เพื่อนก็ตบได้จ้ะ
ใจร้าย
ก็ถ้าไอ้แก่เนี่ยมันร้ายกับนางเอกอย่างฉัน มันก็คงต้องถึงคราวที่พระเอกเนี่ยจะเลือกระหว่างฉันหรือว่าตะแก่ใกล้หมดอายุ
จ้าแม่นางเอก หมั่นไส้ ดูหุบๆหน่อยขาน่ะ อ๋อ ยังอีก
ก็จะตัดเล็บ
นางเอกยังไง